สวัสดีครับพบกับป๋าดาก Official นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัด อืมมันเป็นกระบองเพชรชื่ออะไรผมก็ไม่รู้จัก นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เรียนรู้ที่จะไป ตอนตั้งแต่มาตั้งแต่ตอนแรก ก็ได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีให้มานะครับ เขาก็แตกขึ้นมา นี่ขึ้นใบใหม่มานะครับขึ้นใบมาใบใหม่มาเราก็ จะมาตัดออก ให้แผลเขาแห้ง พรุ่งนี้เราก็จะได้มาชำกันนะครับเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์ นะครับเพื่อที่จะขยายพันธุ์ ก็ถือว่าน่าจะได้หลายต้นพอสมควรอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าน่าจะได้อยู่สักห้าต้นอยู่นะครับต้นพันธุ์ใหม่ อืมน่าห้าหกต้นน่าจะได้อยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยพรุ่งนี้เราจะได้ มาขยายพันธุ์ มาขยายต้นเขาใหม่ นะครับ เห็นเป็นน้ำหนามตุ่มๆอยู่เนี่ย ไม่ใช่ไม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 ่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หนามนะครับ เวลามือเราไปไปโดนแรงๆเงี้ยติดเป็นกระจุกเลย เนี่ยถ้ามือถ้ามือเราไปโดนอย่างเงี้ยติดเป็นกระจุกเลยไม่ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่มีหนามนะครับมีหนามอยู่เนี่ยเราจับเนี่ยสักๆแข็งๆอยู่นะครับ นี่ติดมาแล้วเนี่ย นะครับมีมีหนามอยู่ หนึ่งหนึ่งต้น นะครับหนึ่งต้นนะครับ สองต้น ตัดไว้ก่อนพรุ่งให้ให้แผลเขาโดนลมโดนอะไรให้มันแห้งๆให้มันแห้งสักหน่อยนะครับ แล้วเราค่อยมา ขยายพันธุ์กันใหม่ เอ๊ะอันนี้จะเอายังไงดีนะ ถ้าเอาอย่างถ้าเอาทางนี้ขึ้นมาเป็นเป็น ตัดออกไปเลย ให้เขาแตก ให้เขาแตกต้นใหม่ดีกว่านะครับตัดออกไปเลยให้เขาแตกต้นใหม่ ให้ต้นแม่เขาแตกต้นใหม่ใหม่ดีกว่า นี่ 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 ให้เหลือตัวแม่เขาไว้แค่นี้ ให้เหลือตัวแม่เขาไว้แค่นี้ เดี๋ยวก็แตกต่อเดี๋ยวก็แตกขึ้นมาใหม่ นะครับเดี๋ยวก็แตกขึ้นมาใหม่ใช้เวลาไม่นานหรอก อันนี้ อืมน่าปักมือแล้วเนี่ย ก็ เอาแต่แต่ละข้อให้เป็นต้นใหม่ให้เป็นต้นพันธุ์ใหม่ดีกว่านะครับ จะเรียงไว้ไงจะได้ไม่สลับกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวมามาพอมาพอมา พอมาชำปิดหัวปิดหางเอาหัวขึ้น เอาเอาหัวลงเอาเอาเอาโคนขึ้น หรือว่ามันก็น่าจะติดอยู่หรอกมั้ง ผมว่า เรียงไว้ก่อน เรียงไว้ก่อน อันนี้เรียงไว้ก่อน อันนี้ อันนี้ไม่แบ่งหรอกก็สวยแล้ว ไอ้ที่สวยแล้วไม่แบ่ง อันนี้สวยแล้ว ต้นนี้ก็สวยแล้วลงดินนิ้วอย่างสวยเลยลงกระถางเล็กๆเนาะ นี่ขึ้นมาอย่างนี้อย่างสวย นะครับอันนี้น่าจะ สวย สวยอยู่ อืม นี่ก็ได้ ต้น แต่อันนี้ยาวไป เออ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 นะครับอันนี้ยาว สักสองต้นก็พอ หรือยังไง สามไหม สามไหม เอาไว้ชำพรุ่งนี้ ถ้าเราขึ้นอย่างนี้มันจะติดไหมเนี่ย ผมว่ามันน่าจะขึ้นอยู่นะ อืม นะครับ เอาไว้ก่อน เนี่ย แดงๆเนี่ย หนามเขาทั้งนั้นนะเนี่ยไม่ใช่ไม่มีหนามนะ หนามปักอยู่ นะครับหนามปักอยู่ แต่ก็ไม่ถึง พวกหนามยิมโนหรอกหนามยิมโนนี่ ค่อนข้างจะแหลม นะครับค่อนข้างจะแหลมสำหรับหนามยิมโน วันนี้ฝนจะตกเหมือนเมื่อวานหรือเปล่ามันก็ไม่ทราบแต่ว่าดูสภาพอากาศแล้ว ไม่น่าไม่น่าไม่น่าครับไม่น่า ไม่น่าจะมีฝน ถ้าว่าไม่ใช่ช่วงดึกนะครับถ้าว่าไม่ใช่ช่วงดึก สั้นกระจิตลิดแหละ เนี่ย อีกไม่นานเดี๋ยวก็แตกตัวไหม สำหรับกระบองเพชรพวกนี้นะครับไม่ยาก ไม่ตาย ครับผมโอเคนะ สวัสดีครับ